รบสบายดีและส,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 าาสว,วัสด,ดีสสสาาสเด้เอาาาาพ่อแม่พี่นอ้อ,ง,นนอ,ง,นองกันเบนสุขภูสู่พื้เนาะเพราะว่าสิอยู่ฟังไทยอีฝั่งละหรือต่างประเทศการให้ดีต้อนรับสู่สองคำว่าสแนวเด้อมาบ่มาเจอกับคำว่าเมื่อนี้เนาะคำว่าจะพาพ่อแม่พี่น้องเามาเลื่อนตลาดน้องพี่น้องเนาะโอ้ของกินขายประตูเนาะ เข่งหนึ่งเนาะตัวใหญ่เลยที่สามห้พี่สามพักร้อยสาม้าสามพัรอยอันนี้เราสาม้าครับามพดียครับผมได้พี่มาถูกน้องพี่น้องเนาะไปไปกัดตอนมาจกซีเรีนไปเรือดเนาะพี่น้องเนาะไบรรยากาศ พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งตามสองตลาดน้องพี่น้องเนาะสามกับอาชีส่วนส่วนสวนอมุนกันแนวน้อยหนึ่งน้องพี่น้องเนาะคนกระายขนาดเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามีเขามามารับซุ่มอยู่จังหวัดไหนประเทศไหนนี่งน้องพี่น้องเนาะทำบ้านแตจะผูกเนาะมาส่งยูทูปทำบ้านไปหอดประเทศได้หน่จังหวัดได้หน่เนาะ còn cả lai nó lo sưu khoang nào p/n nó lai khán giả để để nó p/n nó bắt thú nhang chạy để nó p/n nó ồ thái muộn ของขายกับลายขนาดได้นี่พี่น้องคลเนี่้องผมต้อซื้อก็มาหลอดสื่อของลายคือคือขนาดสองปลาทูได้น้องพี่น้องเนาะนี่นะไม่ได้ขายกะไปให้ลูกค้าปลาสีปลาไทยนะโอ้ตัวใหญ่ถ้ามีปลาไทยเอาปลาไทยนะถ้ามีก็แจกมาให้ถ้าไม่มีก็ไม่มปลองไป

เป็ดโล่อยหกสิบบาทมาไป่นอมไปเขามาสองเป็ดสองใจมาถนอมา็เป็ดใจก็สดใส่กินเป็ดกินใจโอ้โป่าก็คอเนาะ ไม่ค่าโู้จักบาทรู้เลยหกสิบปลาคอหน่อยเนาะรู้เยหกสิบคอรู้ลยหกสิบหก่อเนาะห้าสองเด็ดใจ กุงไก่ลายขาัาไก่สดสดเลืดสดสดนาะพี่น้องเนอชประเดิมไม่ค่อยหนึ่งสองามี่ดูกหน่อันตัวะรกระอระโอ้โวดขาเอาแกซีไปแทนอคุณะคะไรดีคะ หดหน้าค่ะสวยๆค่ะมีแค่นี้นะอ้าวมูสอเล็บอกพี่จันแดดเลยนะคะบอกไว้เลยมีโลเท่าไรหนึ่งไหมค่ะสองร้อยค่ะโล่สองร้อยสองร้อยโล่สองร้อยนะตรงนีของมีน้อยนะคะวันนี้บอกจอของมีน้อยเนาะ โซสองโลครับผมไ้ม่เกติบโลครับไปไดีลย๋นอพี่น้องเรานไปเดี่ยๆๆนักพี่น้องเนาะแห่งบาท

khai a hand cho sốt nó thì nó Nhi, mình... Mình... Mình nó nhu nhu gấp nhu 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 ใคหลายขนาดเราพี่น้องเนาะแั่แต่ยังเข้ามากระบาดเนาะพี่น้องเนาะถ่ายบรรยากาศถ่าย่อแม่พี่น้องเทาเบิลเนาะตลาดละอะไรดีพี่น้องของกินของใส่อาหารสดๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องข้าอยากมาหล่อสื่อของกินดีทีตลาดละอเราพี่น้องเนี่บางบ่อนเนาะพี่น้องเนาะมาหล่อสื่อได้เนาะ ของกินบุกเยึดอาหารสดๆเด,ดี๋ยวคำบาดการเสรืีอจบคขีปกอนเนาะก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้๋ยว่านที่เป็นที่สุดสุดสุดที่เขามาหาส่งกดติดตามส่งคำบาดบุกขีิมพ์คำบาดต่างกันต้นโจ๊ะโจ๊ะอาจารยบุกขา,ขามโฆษณาเด้๋ยพี่น้องเลย ิมีเข้ามาทําทิศทางก็ต้องขอทษขอไปก็เนาะเป็นตัวสุดสุดคนเนาะทําว่าจะได้ทุกคิปก็เว่าสบายดีและสวัสดีด้มเนาะคนเนาะ